เอ้ยนี่มันอะไรนี่อย่างแรงเลยโอ้ยคืออะไรวะเนี่ยอะไรดำๆเนี่ยงงแป๊บ
เฮ้ยคันเลียแป๊บ รสชาติอร่อย เฮ้ยไฟดับเฮ้ยใครปิดไฟวะ เนี่ยมุดเข้า
เฮ้ย
ทีวีแป๊บ
เฮ้ยจะเอาเฮ้ยทะลุเฮ้ยเอางูทีวีเหรองูเดินทะลุเลยเนี่ยโอ้ยโทษ
งงยางแรงเลยไม่ทำอะไรกันวะงงแป๊บ
Right, let's show them
ไปเตาหางมันแป๊บ นั่นตูดยางแรงเลยตูดเอ้ยเมื่อกี้เห็นบิสกิตอะบิสกิตบินใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยบิสกิตอะ
ตบตูดแม่งเลย ตบ
เฮ้ยหางกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยหางอยู่ไหนอุ้ยมีหางใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตบธรรมดากูเลียด้วยอ่ะเลียตูดแม่ง
เฮ้ย
จะเอา
มีอะไร
What? Where'd it go?
สูงยางแรงเลยโอ้ย
So with the first one, why do you think the
พูดอะไรของพี่ภาษาไทยกดหนึ่งครับกดหนึ่ง หนูไม่รู้หนูตกอังกฤษอย่างแรงเลยพี่
We asked you a question.
หาว
Just move on to the next one.
เลียขน
The second video.
จะ
Do you relate to
พูดภาษาอะไรภาษาไทยคนหนึ่งพี่คนหนึ่งคนหนึ่ง
พูดอะไรซื้อโตเกียวแล้วดมหาโตเกียวแป๊บ
Any
อย่างแรงเลยโอ้ยอย่างแรง อย่างแรงจริงๆไปแล้วบายบายที่มุดรูแป๊บจุปิจะประตู
Can you at least look at us?
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อะไรวะ
Yeah,
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
We need some kind of answer.
เอ้ยภาษาไทยคนหนึ่งนะไม่พี่
Maybe these cats are
ผมงงแล้วเนี่ย
Maybe we need older cats, and the older cats will give us
ยังจะพูดอีก
โอ้นั่นมันถุงเท้านี่ครับ อุ้ยเพลงสนุกมากเลยค่ะอุ้ยอยากแดนมากเลยเนี่ย
ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาในบ้านนะครับ
พอจะมีสัก200ไหม
มันไส้ตอดใส่แม่งเลยปูดปูด
มันคืออีหยังเด้ออีหยัง ห้อง โอ้ยไอ้มอฮูมันคืออีหยังเนี่ยโอ้
มันไส้ต่ออีกรอบแม่งเลยปุ๊บ เจ็บเลยกูเมื่อกี้
ไม่เข้าใจ I understand ไอ้นี่มันคืออะไรงงเลย
พอจะมีสัก200ไหม
ฝรั่งจามฝรั่งจามฝรั่งจาม อุ้ยสนุกมากเลยค่ะอยากดูอีกรอบอ่ะ
Don't touch that!
โอ้ มานี่ว่ะ
I tried to warn you.
งามผม
Okay, so what did you think about that video?
ผมคิดว่าค่อนข้างจะหน้าตาดี ตอนจบมีหมาชักว่าวด้วยค่ะ
There's no wrong answers, it's just your opinion.
พ้อง โอ้ยหนูอยากเต้นแล้วว่า พี่คะเปิดเพลงให้หนูหน่อยค่ะพี่
Okay.
200 พอง
Whoa, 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 whoa!
พองพอง
Is this a positive message for cats showing that it is not always you guys that are stealing the socks?
มีสัก200ไหม
อายหิวข้าว
Where are you going?
อายขอกินข้าวก่อน
Come on, we need you by the table. Vent, go grab her.
เอาจับอายขึ้นมาทำไมอายหิว ข้าว
Okay, so what did you think
อายจะกินต้มยำ อาหารไทยสุดยอดเลย
This isn't working.
เป็นแมวที่ดีต้องทำความ
They're just doing whatever they want.
สะอาดด้วยนะครับ
This is ridiculous.
We need to get some cats that are used to the spotlight.
นินทาอะไรกัน นินทาอะไร ฮะมันพูดภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
You're right. We need to get some professionals.
สวัสดีครับผมนาย Yoshi เองครับผมนะผมนะฮะเด็กๆคลิปนี้มีคำหยาบพอสมควรนะครับไม่ควรเอาไปใช้ในทางที่ผิดกันนะครับผมนะและผู้ใหญ่บุญหลานที่นั่งอยู่ด้วยนะฮะก็ให้คำแนะนำกับหลานด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะผมแล้วขอตัวไปก่อนแล้วครับผมนะไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับผม see you next day เจอแมวบ๊ายบาย